จากกรณีที่มีการซื้อแพ็กเกจสถานที่พักที่เมืองพัทยาผ่าน Agent Property นะคะเราก็ได้มีการชี้แจงว่าการที่จะเข้าพักในโซนของพื้นที่พัทยานั้นนะคะไม่ได้มีการโกงลูกค้าจองเต็มอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็อยากจะให้สังคมเข้าใจเพราะว่าเป็นข่าวที่มีการเผยแพร่ไปในโลกโซเชียลหลายคนก็มาวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ผู้สื่อข่าวไปสอบถามนางสาวธนิสยาอายุ 28 ปีพร้อมกับหลักฐานการติดต่อซื้อขายแพ็กเกจจากเอเจนซี่ Property ในเมืองพัทยานะคะโดยได้บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้ทำเรื่องร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมไปแล้วเพื่อที่จะขอความช่วยเหลือแต่ปรากฏว่าบริษัทดังกล่าวมีที่พักกับลูกค้าจริงแล้วก็ทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์นะคะอยากจะให้ตรวจสอบให้หน่อยว่ามีความน่าเชื่อถือหรือเปล่าทั้งที่พยายามติดต่อก็ยังไม่ได้รับการชี้แจงนะคะทราบแต่เพียงว่าขอเวลาอีก2 เดือนซึ่งจะสามารถเข้าพักได้ก็ในช่วงของสิงหากันยานะคะโดยตัวของลูกค้าแล้วก็มองว่า ให้รอนานเกินไปก็เลยเกิดข้อสงสัยอยากจะให้ผู้สื่อข่าวนั้นช่วยสอบถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ
ถ่ายหน้าหลังให้เขาเห็นเขาถึงจะบอกว่าวันเราก็เลยถามว่าเดือนถัดไปเนี่ยมีตารางไหม ไม่มีค่ะเต็มก็ไปอีกประมาณ2-3 เดือน3 เดือนได้แล้วก็มีแค่ไม่กี่วัน ศุกร์เสาร์ก็ไม่ได้ศุกร์เสาร์ก็ยันสิ้นปีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยให้รุ่นพี่เนี่ยเช็คให้ว่ามีวันว่างไหมซึ่งตารางอ่ะมันว่างแต่เขาบอกว่าเราว่าเต็มใช่ค่ะ
เนี่ยครับก็คื
ตารางที่ว่างหมายถึงเราเช็ค
อตารางบ้านหลังเนี้ยครับ
กับ บ้านเหรอ
ก็คือทางเจ้าของบ้านเนี่ยได้
ตารางที่ว่างก็คือให้พี่ที่รู้จักกันเช็ค
เช็คที่บ้านเหรอ
ในแอปอะค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ในเพจ
เพจของเขาหรือเพจของตัวบ้าน
เพจของบริษัทอื่นครับที่ทางเจ้าของบ้านได้ดีลไว้ด้วย
เพจของบริษัทอื่น อ๋อก็คือว่าเช็คว่าบ้านเนี่ยว่างไหมถูก
ครับ ใช่
ใช่
ต้องไหมแต่เราได้ติดต่อไปทางที่เราซื้อ
ใช่ครับ
gift voucher มาเขาว่ายังไง
เขาแจ้งว่า
เขาบอกว่าเต็ม
เต็ม
เต็มถึงเดือนกันยาถึงตุลาเลยนะครับ
แต่เช็คกับบ้านคือว่าง
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอันนี้เป็นตารางนะครับเริ่มตั้งแต่มิถุนายนเลยนะครับตรงเนี้ย เนี่ย ถูกไหมครับนะครับแต่เนี่ยเหมือนบังคับให้ลูกค้าซื้อ อาจจะไม่ได้บังคับก็ได้อาจจะ มีวัตถุประสงค์ให้ลูกค้าซื้อ gift voucher ก่อนนะครับแล้วก็ ค่อยสแกน QR เพื่อไปสอบถามวันพักนะครับแล้วพอสอบถามวันพักเสร็จเนี่ยเขาก็จะอ้างว่าเต็มตลอดนะครับในส่วนนี้คือมันเป็นข้อสงสัยแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ย ผมได้เก็บข้อมูลมาตั้งแต่วันที่10มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
Gift voucher เนี่ยเราซื้อตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
วันที่19
19เดือน
ใช่ไหมครับ
เดือนไหนครับ
เดือนนี้ครับ
เดือนเนี่ย ไม่กี่วันเนี่ยค่ะ
19เดือนนี้
ใช่
ใช่
ค่ะ ก็คือในกรณีที่มาร้องเรียนว่าเข้าพักไม่ได้เนาะ
อืมอืม
จริงๆแล้วส่วนใหญ่ เราเข้าพักได้อยู่แล้วทุกคนเพียงแต่ว่าวันนั้นที่คุณลูกค้าเนี่ยจะระบุการเดินทางเนี่ยจะชนกับใครหรือเปล่า
อืม อืม อืม
เราก็คือหนึ่งในเอเจนต์เท่านั้นเองที่ส่งลูกค้าให้เขา
อืม อืมอืม
นะคะตอนนี้ก็คือมีอยู่ 3-4 หลังที่เป็นเอเจนต์ส่ง
อืม
ที่เหลือเนี่ยจะเป็นของบริษัทที่ดูแลเองทั้งหมด
อืม
นะคะเราจะ contact เจ้าของบ้านก่อน
อืม
บังเอิญประจวบเหมาะวันที่ลูกค้าโฟกัสเข้ามาเนี่ยเจ้าของบ้านอาจจะมีคนที่วางมัดจำไปแล้ว
อืม
นะแต่ถ้าสามารถที่จะจองกับเจ้าของบ้านได้นะก็ไปจองก่อนเลยในราคาปกติก็ได้พี่ไม่รู้เอเจนต์คนอื่นอาจจะมาซื้อ
อืม อืม อืม
เอาไว้ก่อนก็ได้นะคะแล้วก็ติดต่อกลับไปคนที่ซื้อมาจากตรงไหนติดต่อเขาเลยเพราะว่าของพี่เต่าทำราคาส่ง
อืมอืม
ในราคาปลีกต้องซื้อที่ไหนกลับไปตรงนั้นก่อนนะคะเงื่อนไขเรามีอยู่ที่ตัว
อืมอืม
voucher แล้วทั้งหมดเนาะ
อืม
นะคะก็อันนี้จะประมาณนี้ถ้าเกิดมาชนกันก็อาจจะไม่มีห้องได้
แล้วในกรณีที่คนส่วนใหญ่ที่ว่าเขามองว่าเราขายถูกเนี่ยแล้วเรา
ค่ะ
เหมือนกับเป็นคล้ายๆพูดตรงเหมือนหลอกลวงหรืออะไรเงี้ยเปล่าทำไมถึงขายถูกได้ถูกครับพูดถึง
ค่ะของเราถือปริมาณที่เยอะ
อืม
นะคะและส่วนใหญ่เราถือต้นทุนคนเราต้นทุนไม่เท่ากัน
อืม
พี่ไม่ได้เช่า
อืม
นะคะของพี่ส่วนใหญ่เนี่ย 80% พี่ไม่ได้เช่าของพี่เอง
อืม
นะคะพี่ก็เลยมีค่าเฉลี่ยที่มากขึ้น
อืม
แล้วก็ใช้วันที่เป็นวันว่าง
อืม
มาขายก่อนนะคะแล้วเอาค่าเฉลี่ย
อืม
แต่เป้าหมายคือเท่ากัน
อืม อืม
ดีไม่ดีพี่ได้มากขึ้นด้วย
อืม
นะคะเพราะถ้าดูก็คือของพี่เต็ม
อืม
ตลอด
อืมคือคล้ายๆง่ายๆคือกำไรน้อยแต่กู คือเมื่อเราสามารถอยู่ได้ใช่
ได้ปริมาณ เหมือนค้าส่งอะค่ะ
อืม
เหมือนค้าส่งเลย
อืม
ค่ะมีคนมาของพี่ออกปุ๊บมีตัวแทนเลยพี่แทบจะไม่ได้ขายเองเลยด้วยซ้ำนะคะถ้ากรณีเป็นหมื่นหมื่นใบเนี่ยจะเป็นห้องพักส่วนใหญ่ซึ่งเรามีกำลังในการรับแน่นอนนะคะ
อืม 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 อ๋อ
ทุกที่เรามีออฟฟิศนะ
ครับ
ค่ะเช็คอินที่ออฟฟิศเรา
ไอ้ gift voucher เนี่ยพี่ไปเข้าไงถึงได้เจอครับพูดถึง ไอ้ตัว gift voucher ห้องพักอะครับ
ผมได้รับข้อมูลทางไลน์ครับ
เออแล้วไงต่อครับ
แล้วก็เขาให้ add ไลน์ไป
อืม
ไลน์ไปที่แอดมิน
อืม
ตอนแรกก็ กะว่าโอนเงินไปชัวร์หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
แล้วพอดีแนะนำน้องน้องน้องเขาซื้อน้องเขาก็ได้ gift voucher ส่งมา
อืมอืม
ประมาณสัก2-3 วัน
อืมและการจองห้องพัก
อะไรนะพี่
การจองห้องพักอะครับ
จองได้เลยไหมครับ
จองได้เลยไปหรือก็ดูจังหวะห้องว่าง
ต้องดูจังหวะห้องว่าง
อ๋อนานป่ะครับฝ่ายจะพูดถึง
ต้องจองล่วงหน้า7 วัน
7 วันใช่ไหมอ๋อ แต่ก็พูด
ในลักษณะของพี่จองพี่ ติดต่อมายังไงครับ
จอง ทางไลน์อะครับเขาจะส่งไอ้แบบมาให้กรอก
อืม หมายถึงว่า แล้วเราก็โอน
แล้วเราก็กรอก บอกวันที่เท่านี้เท่านี้ว่าห้องว่างไหม
อืม อืม
ถ้าห้องว่างเราก็ booking ทางไลน์เนี่ย
อืม
ค่ะก็มีคน
ครับก็ จากการติดตามรีวิวต่างๆหรือข้อมูลต่างๆเนี่ยในเพจนะครับก็คือเขาใช้ชื่อเพจนี้นะครับ ชื่อเพจนี้หน่วยงานให้ช่วยตรวจสอบด้วยนะครับว่ามีการทำ gift voucher ออกมา ตรงตามวันเข้าพักหรือเปล่านะครับซึ่งปีหนึ่งเนี่ยมี365วันนะครับ และการทำ gift voucher ออกมาเนี่ยซึ่ง serial number ที่ผมได้มาเนี่ยก็คือเป็นหลักร้อยหลักพันแล้วนะครับก็คือแสดงว่าคุณต้อง ทำ gift voucher ออกมาเยอะมากนะครับตรงเนี้ยแล้วในส่วนเนี้ยคือที่มันยังไม่เกิดความเสียหายเพราะว่ามีการยืดระยะเวลาของลูกค้าที่จะเข้าพักออกไปนะครับก็คือ ถ้าลูกค้าจะเข้าพักเดือนหน้าเขาก็จะยืดระยะเวลาออกไปให้เข้าพักกันยาตุลาใช่ครับ
ใช่
โดยเขาอ้างว่าอะไรครับถ้าเกิด
โดยเขาอ้างว่าบ้านพักเต็มคอนโดเต็ม
ค่ะคนพักจำนวนเยอะ
อ๋อแต่จริงๆคือไม่เต็ม
ซึ่งความเป็นจริงแล้วอ่ะเมืองพัทยาณตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิด ที่เป็นอยู่ณปัจจุบันก็คือยังคงไม่มีลูกค้าที่จะมาเที่ยวเยอะขนาดนั้นนะครับแล้วบ้านพักของเจ้าอื่นๆนะครับที่สามารถดีลตรงกับเจ้าของบ้านได้อ่ะก็คือยังว่างอยู่เยอะมากนะครับตรงนี้เดี๋ยวข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยอาจจะได้คุยกับทางเจ้าของบ้านโดยตรงนะครับว่ามันเป็นยังไง